สวัสดีครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เป็น เก้า วิชาสามัญปี หกสี่ ข้อ สิบห้า โจทย์เขาบอกว่าเขาให้รูปมานะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ โจทย์เหมือนจะยาวแต่ว่าเราลองอ่านดูเรื่อยๆ อุปกรณ์ไฟฟ้าในรูปนี้ สัญลักษณ์นี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง มีตัวต้านทาน แต่โจทย์เขาบอกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งมีความต้านทานภายใน สี่สิบ โอห์ม ถูกต้อง ใช้ได้กับกระแสไฟฟ้าช่วง ศูนย์จุดสิบ ถึง ศูนย์จุดสิบห้า แอมแปร์ หากกระแสไฟฟ้าไม่อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวจะไม่สามารถทำงานได้ แสดงว่ากระแสไฟฟ้าต้องอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึงจะทำงานได้ พิจารณาการต่อไฟฟ้าซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถูกต้องไม่มีความต้านทานภายใน อันนี้ก็ยิ่งง่ายนะครับ และตัวต้านทานขนาด หนึ่งร้อย โอห์ม ก็จะมีรูปที่สอง แล้วก็รูปที่สาม นั้นเราหากระแสไฟฟ้าในรูปเนี่ย เรารู้โวลต์นะครับ คือความต่างศักย์แล้วก็ความต้านทาน นั้นหากระแสไฟฟ้าก็ความสัมพันธ์ของ V เท่ากับ ไอ อาร์ นั่นเอง สูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ สูตรเวอร์หรือว่ากฎของโอห์ม ก็จะได้ดังนี้ เพื่อหาดูว่ากระแสอันไหนที่ได้ช่วง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ตอบอันนั้นนะครับ ถ้าสูตรสามเหลี่ยมก็คือ V เนี่ยอยู่แกนตั้ง I กระแสไหลอยู่แกนนอน แล้วก็ R อยู่เฉียงนะครับ นั้นเราก็พิจารณาข้อที่รูปที่หนึ่งก่อน รูปที่หนึ่งเนี่ย สามรูป รูปที่หนึ่ง สามรูปนี้มีความต่างศักย์เท่ากันก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ เราหากระแสของทั้งสามตัว หาแกนนอนนะครับ ความต้านทานรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งจะมีความต้านทานอยู่ สี่สิบ นะครับ แค่ของอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเดียว รูปที่สอง สี่สิบ นะครับ มาบวกกับ สอง ตัวนี้ขนานกัน ร้อยขนานร้อยได้ ห้าสิบ ครับ คิดครึ่งเดียว นั้น ห้าสิบ บวก สี่สิบ เป็น เก้าสิบ ส่วนรูปที่สาม อนุกรมกัน ร้อยบวกร้อยได้ สองร้อย ครับ สองร้อยบวก สี่สิบ เป็น สองร้อยสี่สิบ ทีนี้อันนี้คือตัวตั้งนะครับ ก็คือกระแสนี้ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน สี่สิบ กระแสอันที่สอง ยี่สิบสี่ ส่วน เก้าสิบ กระแสอันที่สาม ยี่สิบสี่ ส่วน สองร้อยสี่สิบ มาดูว่าตัวในหารที่จะได้อยู่ในช่วง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์ จุด นี้ตัดนี้ได้นะครับ ตัดได้หนึ่งแล้วเหลือ สิบ ข้างล่างได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ฉะนั้นตอบข้อสาม เพราะว่าตรงเนี้ย บนน้อยกว่าล่าง อันนี้จะได้น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อ่า ต้องหาอีกนะครับว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ได้เท่าไหร่ก็ลองหารดู อันนี้เอาแม่สามตัดได้นะครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม สาม เป็นเก้า สามสิบ แล้วก็เอาแปดหารสามนะครับ สาม สอง เป็นหก แล้วก็เศษสองก็คือหก เจ็ด หก หก ไปเรื่อย ใส่ ศูนย์จุดศูนย์จุดสองหก นะ ข้อนี้ไม่ใช่ ข้อนี้เอาสี่ตัดเหลือสิบ สี่ตัดเหลือ หก หก ส่วนสิบ ได้ ศูนย์จุดหก นั้นช่วงที่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือตอบข้อ ข้อสาม ข้อสามอย่างเดียว มาดูช้อย ช้อยก็คือคอควายเท่านั้น นะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูเจิดเฉลยต่อไป